ตีนเปล่าไปดีกว่า มองแกดิ เขาลงกันแล้ว
ไปหมู่คณะเลย
ไอคิวมา ว่าอย่างเงี้ยแหละ โอ้ยยังไม่ติดสักรูปเลย ทุกคนเริ่มก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเห็นไหมเลิกถ่ายกันแล้วใช่ไหม ใครบอกว่าเลิกถ่าย
เอาหนึ่งสองสามเย่นะหนึ่งสองสาม
รูปอีกรูปอีกรูปไปไหนไม่ได้อีกรอบอีกรอบ ถ่ายรูป
เรียบร้อย
หาพี่บอลไม่เจอนู่น นึกว่า เดินไปทางโน้นเฮ้ยมองตรงนู้นมองตรงนู้น แถวเรียกหนึ่งใครจะเก็บให้ผมวะ โดนนัดยาไปแถวเรียกหนึ่ง
นั่นยกยกมืออยู่ยกมืออยู่
วันนี้เรียบร้อยได้ไหม เปลี่ยนบ้างได้ไหม เปลี่ยนที่บ้างได้ไหม
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่มาเปลี่ยนที่
โอ้ยเยี่ยมมาก นั่งได้ไหมนั่งได้ไหมกล้องไหนยังได้ไหม
มึงนอนลงไปเลยไหม
เอาเลย
แม่งกูต้องมองกล้อง
อยากรู้ว่ากล้องไหนไหมเดี๋ยวบอก อ้าวกล้องไอ้หาย ไปกล้องไอ้อาร์ตเอาเฮ้
ขอกล้องนี้หน่อยครับ ขอให้ฮาชูไม้ชูมือนิดนึง
บังหน้ากู กล้องเต๋อกล้องเต๋อ ไอ้อาร์ตส่งสัญญาณหน่อยไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ตส่งสัญญาณหน่อยจบแล้วไว้กล้องเต๋อกล้องเต๋อ มันต้องกล้องไอ้เต๋อเนี่ยนะ คือกล้องเล็กกว่าเขาเลยนะแต่ไม่ส่งเสียงดังสุดเลย
เรียบร้อย
อ้าวพี่ดิว
เอาไปแล้วค่ะแม่แม่ให้แล้ว
ไม่เป็นไร
ให้ดินแล้ว พี่ดิว
เดี๋ยวจะซิวไป ยังเอามาอาบเนาะเอามา